เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ รถไฟขบวนนี้ก็มีผู้หายสาบสูญไปมากกว่า สี่สิบ คนแล้ว เราส่งนักดาบหลายคนเข้ามา แต่ทุกคนก็หายตัวกันไปจนหมด หลับนอนเกลือกกลิ้ง นอนเกลือกกลิ้ง แม้อสูรจะผ่านมาก็ยังนอนเกลือกกลิ้ง นอนเกลือกกลิ้งจนลืมหายใจ แม้จะอยู่ภายในท้องก็ยังนอนเกลือกกลิ้ง ไม่มีวัน ลืมตาตื่นกันได้แล้วนะ สิ่งที่เราควรฟัน เพื่อลืมตาตื่นขึ้น
ท่านอินโนสเกะจะผ่านทาง
ยาฮู อย่าสับสนนะ ดาบพิฆาตอสูร ภาครถไฟไร้สิ้นสุด อร่อย